นะ มาโต๊ะนี่แหละครับน้องหาที่วางครับ
สิบสี่ค่ะ
หนึ่งสี่นะ เลขอะไรครับพี่ ฮะ
หนึ่งห้าค่ะ
หนึ่งห้า เลขอะไรพี่ สองหก เป๊ะๆเออเงินเนี้ย
แน่นอนครับ
เลขอะไรครับพี่
หนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งวันนี้มาแก้บนเนี่ยอาจารย์ สอบสอบอะไรได้ครับอาจารย์
สอบครูผู้ช่วยติดค่ะ ปีแรก สอบปีแรก
ปีแรกเลยนะ
ใช่ค่ะแม่แม่พามาแม่มาบนให้ก็เลยใส่ชุดมาให้เขาดูว่าติดแล้ว
ครับ ครับ บนอะไรไว้บ้างอาจารย์
บนน้ำขาว น้ำขาว
ขาว จะดีใจไหมอาจารย์สอบติดไหม
ค่ะ ปีแรกเลย สอบปีแรก
ครับ
บอกไข่สามลูกสามใบ แต่จะจานจานแล้วก็เกลือลอยไหมมีมีเกลือ มีเกลืออะไรลอยก็เกลืออะไรลอย
แก้บนอะไรพี่
แค่บนเขาใช้หนี้
เป็นนี่
แปดปี
เป็นเนี่ยแปดปี
ครับ
ครับได้เท่าไหร่พี่
ก็ เขาเอาไป เจ็ดพันแปดเขาให้มาเจ็ดพัน ก็เลยโอเคไม่เป็นไรเจ็ดพัน
แก้บนแก้บนเนอะ
ครับก็บนไว้หลายปีละ
โอ้
ก็
ห้าศูนย์หก
ครับผม ซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่
ห้าศูนย์หก
ครับผม
ถือว่าโชคดีที่เดินมาถึงลุง ถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งแสนครับแผงอื่นไม่ขอจ้ะ คนอื่นเขาไม่ขอรางวัลแต่แผงถ้าลุงปังหายก็ขอหนึ่งแสนจ้ะถือว่ากระเตงมาให้
ที่ไหนครับลุงที่ไหนครับ
ที่วัดหลวงปู่เคลือบครับทั้งหมดกี่ใบจ๊ะ ให้ปังหงายนะโชคดีมีชัย
ปฏิภาณธนสารสมบัติ ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและขอพรของหลวงพ่อเคลือบ ขอให้ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาลูกทั้งสามคนนี้พร้อมทั้งครอบครัว ขอให้พบกับความร่มเย็นเป็นสุขธรรมาค้าขึ้น ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญ